ผมว่าแอบผมไปแอบเห็นมา
ว่าครับ
มีคนอ่ะมาเนี่ยเราถ่าย TikTok กันใช่ไหมแล้วแบบ
อ๋อถ่าย TikTok
แล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่า
ว่า
ว่า
ทัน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 
ว่า
น้องน้องปอ
ทันทัน
ว่า
น้องปอกับน้องภูวินอ่ะเขางอนกันหรือเปล่า
คุณคุณอยาก
เขางอนเขางอนอะไรกันหรือเปล่า
อยากจะตอบไหมอยากจะตอบไหม
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่างอนกันนะฮะ
ใช่
ไม่ไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์ด้วยกันไม่ได้แปลว่างอนกันนะ
อ่ะ เอางี้ก่อน เอางี้ก่อนนี่เหมือนงอนกันเหรอ จริงเหรอ
วันนั้นยังไปมอเตอร์โชว์อยู่เลยเอาเลยมางอนครับ
เออเอาอะไรมางอนก่อน
เขาหมายถึงวันนี้หรือเปล่า
วันนี้ไม่งอน
วันนี้ไม่งอน
เออวันนี้ไม่งอนวันนี้ไม่งอน
อ่ะต้องต้องทำไงให้เชื่อถึงถึงจะเชื่อว่าไม่งอน
เพื่อนผมก็จะรู้สึกว่ากูไปทำอะไรวะ ภูวินกูงอนมึงปะวะ มึงงอนกูเหรอวะ
อันนี้อันนี้คือประสบการณ์ตรงไหมประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงไหนครับผม ประสบการณ์ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน
ตรง ตรงไหนอ่ะ
เรา เราว่า ปล่อยเขาไว้ตรงนี้ดีกว่าเออเขาอยู่ในโลกของเขาแล้วอะ
เอ อ
เอ้าไหนบอกว่าคุณอยู่ในโลกของคุณไง
เออเอออะไรนะ
คนเดียวไม่เหรอ อยู่คนเดียวไม่เหรอตอนแรก
อะไรนี่อันนี้นี่ก็แซะเพื่อนจังเลยไม่ไหวนะฮะ
เอ อ